ที่หมอรอดมาได้ทุกวันเนี่ยเพราะหมอมีของเด็ด หลวงปู่เข็มวัดอีโต้ขว้างเป็ด กองหนังสือยาว8 เมตร กองแรกไม่เป็นไร กองถัดไปไฟเริ่มลนตูด <laughs> เป็นบ้า สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Mhor Pimjai แล้ววันนี้หมอก็จะมาพูดในหัวข้อเรื่อง 10 ปีล้างแค้นยังไม่สาย ซิ่วหมอดีไหมนะ หลายคนที่มาอยู่ในจุดนี้คงจะมีคำถามในใจเกิดขึ้นมากมายใช่ไหมคะ เช่น ซิ่วหมอยากไหม เป็นไปได้แค่ไหน ต้องทำยังไง แล้วก็มีทางเลือกไหนบ้าง สำหรับใครก็ตามที่พลาดการสอบหมอ ไม่ว่าจะเป็นครั้งแรกหรือหลายครั้งมาแล้วก็ตาม ถ้าน้องๆยังมีไฟ นี่ถือเป็นโอกาสสำคัญ ซึ่งเป็นจุดได้เปรียบของน้อง ซึ่งจุดได้เปรียบที่หมอพูดถึงนั้นก็คือ ข้อแรก รู้ว่าตัวเองพลาดในจุดไหนมาก่อน แล้วก็สามารถแก้จุดนั้นได้ ข้อ 2 ค้นหาตัวเองจนเจอ แล้วก็พบว่าหมอนี่แหละ ใช่เลย 3 มีเวลาอ่านหนังสือมากขึ้น ได้อ่านย้ำๆซ้ำๆจนเข้าใจ สำหรับทางเลือกของคนที่จะซิ่วหมอนะคะ ทางเลือกแรกก็คือไม่เรียนอะไรเลย รอสอบใหม่ปีหน้า ข้อดีของทางนี้ก็คือน้องจะมีเวลาอ่านหนังสือมากขึ้น ว่างมาก แล้วก็เหมาะสำหรับคนที่อยากเรียนหมอ 100% ส่วนข้อเสียก็คือน้องก็จะรู้สึกเคว้งคว้าง ถ้าสมมุติสอบไม่ได้ในครั้งนี้นะคะ ทางเลือกที่2 สำหรับน้องๆที่ไปลองเรียนในคณะอื่น แล้วพบว่ามันไม่ใช่ มีอยู่2ทางเลือกย่อยด้วยกัน ก็คือ 1 drop ครึ่งเทอม ซึ่งข้อดีก็คือเราจะมีเวลาอ่านหนังสือในระดับหนึ่ง ส่วนข้อเสียคือถ้าสมมุติการสอบครั้งนี้ไม่ได้อีก เราก็จะต้องกลับไปเรียนกับรุ่นน้องนะคะ ส่วนใครที่จะเรียนในคณะควบคู่ไปด้วย ข้อดีก็คือถ้าสมมุติรอบนี้สอบไม่ได้จริงๆ ก็จะมีโอกาสได้กลับมาเรียนพร้อมเพื่อนๆ ส่วนข้อเสียก็คือจะต้องอ่านหนังสือหนักขึ้นเป็น2เท่า เพราะต้องประคองคะแนนในคณะไปด้วย แล้วก็ทำคะแนนสอบหมอให้มันดีด้วย ทางเลือกที่3 คือการไปเรียนหมอที่ต่างประเทศ เช่นจีน ฟิลิปปินส์ โปแลนด์ ซึ่งข้อดีของทางเลือกนี้ก็คือน้องๆจะได้ฝึกภาษามากขึ้น ส่วนข้อเสียก็คือน้องๆจะต้องเลือกสถาบันให้ดีนะคะ เพราะว่าสถาบันแต่ละสถาบันเนี่ยก็จะมีคุณภาพการเรียนที่แตกต่างกัน สำหรับใครที่ต้องการกลับมาทำงานในประเทศไทยก็จะต้องมาฝึกงานในประเทศไทยก่อน1ปีนะคะ สำหรับหมอนะคะที่เลือกที่จะ drop ครึ่งเทอมออกมาเนี่ยเพราะว่าหมอเป็นคนที่อ่านหนังสือ2ทางไม่ค่อยเก่งนะคะก็คือหมอเป็นคนที่ต้องใช้เวลาอ่านหนังสือไปเรื่อยๆค่ะอ่านย้ำๆซ้ำๆแล้วก็มีทำ short note บ้างเล็กน้อยนะคะก็เลยคิดว่าถ้าเกิดเราออกมาครึ่งเทอมเนี่ยเราจะสามารถทำตรงนั้นได้เต็มที่มากกว่าค่ะ สำหรับใครที่มีคำถามสงสัยว่าซิ่วหมอมาเรียนกับรุ่นน้องเนี่ยเราจะรู้สึกแปลกหรือเปล่าต้องขอบอกเลยว่าไม่รู้สึกแปลกนะคะเพราะว่าเด็กที่ซิ่วสอบกสพท.ประมาณ 20-30% เนี่ยเป็นเด็กซิ่วนะคะแล้วก็การซิ่วมาเพียงแค่ไม่กี่ปีแล้วมาอยู่กับรุ่นน้องเนี่ยเราก็จะไม่ได้รู้สึกถึงความต่างระหว่างวัยมากนะคะจากประสบการณ์นะคะมีคนที่เรียนจบมาแล้วหลายปีกลับมาเรียนหมอก็ยังมีเลยเพราะฉะนั้นไม่ต้องกังวลนะคะว่าจะรู้สึกแปลกๆอายุเป็นแค่เพียงตัวเลขถ้าสมองเราเด็ก เราก็จะดูเด็กไปเองนะคะ ถึงตัวจะเป็นผู้ใหญ่แต่สมองยังเป็นเด็ก ชื่อของเขาคือ Mhor Pimjai สำหรับใครที่ถามหมอว่าตอนหมอสอบซิ่วเนี่ยเครียดหรือเปล่าก็ต้องขอบอกเลยนะคะว่าช่วงใกล้สอบเนี่ยเครียดมากก็คือช่วงนั้นเป็นช่วงที่รู้สึกว่าอ่านหนังสือไม่ทันนะคะก็เลยถามแม่ว่าเนี่ยถ้าเกิดสอบไม่ได้ขึ้นมาจะทำยังไงดีจะกลับไปเรียนที่เดิมหรือว่าจะสอบใหม่อีกครั้งดีตอนนั้นแม่หมอก็บอกหมอว่าต้องไม่คิดอย่างนั้นนะคะในเมื่อเราพยายามมาถึงจุดนี้แล้วเราต้องคิดไปก่อนว่าเราจะทำให้ดีที่สุดนะคะเพราะฉะนั้นสำหรับใครที่จะซิ่วสอบหมออีกครั้งหนึ่งต้องให้กำลังใจตัวเองเยอะๆนะคะโดยเฉพาะช่วงวันที่จะใกล้สอบเนี่ยต้องให้กำลังใจตัวเองอย่างมากเลยต้องคิดว่าเราจะพยายามให้เต็มที่ที่สุดนะคะแล้วก็ผลจะเป็นยังไงค่อยว่ากันอีกทีนะคะแค่นั้นก็ดีพอแล้วค่ะ ใครที่สงสัยว่าตอนสอบหมอติดเนี่ยรู้สึกยังไงนะคะต้องย้อนไปก่อนเลยตอนที่ลุ้นคะแนน7วิชาสามัญนะคะคือตอนนั้นมือที่คลิกเมาส์เนี่ยสั่นอย่างนี้เลยนะคะเปิดไปเนี่ยก็เลื่อนระดับไปเรื่อยๆว่าเอ้ยคะแนนนี้ผ่านคะแนนนี้ก็ผ่านอันนี้ก็ผ่านแล้วอ้าวแล้วรวมกันได้เท่าไหร่นะสรุปก็คือติด1ในสถาบันที่ได้เลือกไว้นะคะตอนนั้นก็ดีใจมากเพราะฉะนั้นสำหรับใครที่ถามว่าคุ้มหรือเปล่านะที่จะซิ่วหมอต้องบอกเลยนะคะว่าขึ้นอยู่ว่าแต่ละบุคคลเนี่ยมีความฝันที่จะเป็นหมอมากน้อยแค่ไหนนะคะถ้าเกิดเรามีความฝันที่จะเป็นหมอจริงๆเนี่ยซิ่ว10 ปีก็ยังไม่สายค่ะ และสำหรับใครที่ยังสงสัยว่าตัวเองอยากเรียนหมอจริงไหมนะ ในคลิปหน้าๆหมอก็จะมารีวิวการเรียนแพทย์ตั้งแต่ปี 1 ถึงปี 6 ในรั้วโรงเรียนแพทย์ของหมอนะคะว่าหมอเนี่ยต้องฝ่าฟันอะไรมาบ้างจนจบเป็นหมอจนถึงทุกวันนี้ สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอขอบคุณนะคะที่ติดตามชม แล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กด Subscribe ให้หมอด้วยนะคะ แล้วก็กดสั่นกระดิ่งกริ๊ง วันนี้นะคะหมอก็ง่วงมากเลย เพราะว่าเพิ่งโพสต์เวรมาก็คือเพิ่งอยู่เวรมาเมื่อคืนนะคะสำหรับใครที่อยากรู้ว่าการอยู่เวรเป็นยังไงต้องติดตามชมในคลิปหน้าๆอีกเหมือนกันนะคะ แล้วก็วันนี้หมอต้องขอตัวลาไปนอนก่อนนะคะ บาย